สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ ช่องโลโซแมคโครดัมดินนะครับ พี่น้อง วันนี้จะพา มาดูนะครับ พามาดูวิธีการ เปลี่ยนฟันบุ้งกีแมคโครนะครับ ของ Doosan นะครับ ดี เอ็กซ์ สองร้อย Doosan นะครับพี่น้อง บุ้งกีหนึ่งคิวนะครับ พาพี่น้องมาดู การถอด การถอดฟันนะครับ การถอดฟันบุ้งกีนะครับนี่
เฮ้ยอย่าเฮ็ดตรงนั้นนะ นี่ต้องแบบ เฮ็ดคือกูเฮ็ดไม่ว่ากูนะ
นี่นะครับ
เอาหันกลับมา
เสียวใส่ด้วย มันต้องตีออกมาฟังผีทาง
ตีฟังนี่ก็ได้ ฟังนี่ก็ออก คือกัน ใช้งานมา หนึ่งปีนะครับ เกือบเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับ ประมาณ เกือบพันชั่วโมงนะครับ อยู่ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยชั่วโมงแล้วนะครับ ครบรอบใกล้จะครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับคันนี้ เหลือ อยู่ประมาณ เดือนสองเดือนจะครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับ มีหลายท่านนะครับที่ ผมลงคลิปไป รอบที่แล้วนะครับ บางท่านโทรมา สอบถามเรื่อง การใช้งานนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้งานดีไหม Doosan นะครับ ส่วนมากไม่ค่อย ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นตาม หัวไร่ปลายนานะครับ ส่วนมาก Doosan จะอยู่ ในเหมืองหรือโรงโม่หินใหญ่ๆนะครับ ส่วนมากจะอยู่แถวโรงโม่หิน ขุดงานหนักๆนะครับ ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจองานชาวบ้านนะครับ ไม่ค่อยเจองานชาวบ้านนะครับ ก็ ผมใช้งานมา เกือบปีก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเรื่อง ประหยัดเรื่องน้ำมันนะครับ ก็ทั่วๆไปนะครับ เหมือนรถแมคโครสองร้อยทั่วไปนะครับ พี่น้อง ก็ไม่ถือว่ากินมากนะครับ ไม่ถือว่ากินมาก ทำงานวันหนึ่งก็ตกไปประมาณวันละห้าพันนะครับ เต็มที่นะครับ เต็มที่นะครับ ขุดสระถมที่หรือป่านะครับ เต็มที่ขุดโคกหนองนาก็ห้าพันนี้เหลือนะครับ วันหนึ่งห้าพันบาทนะครับ ช่วงนี้น้ำมันลิตรละ สามสิบ จุด ห้าสิบเก้าสตางค์นะครับ บุ้งกีหนึ่งคิวนะครับ บุ้งกีหนานะครับหนาใหญ่นะครับ หนากว่า หนากว่าบางรุ่นนะครับที่ผมเคยใช้มานะครับ นี่ครับบุ้งกีหนามาก ใช้ ใช้แก๊สนะครับเป่า ติดปีก ไปขุดโคกหนองนานะครับโอ้กว่าจะทะลุนะครับนี่ ทะลุยากมากนะครับนี่ นี่นะครับไม่ธรรมดานะครับหนามากนะครับ บุ้งกีดูซานนะครับ ออกแบบมาสำหรับอุ้ม ดินได้ดีนะครับแล้วก็ออกแบบมาเพื่อ ขุดแข็ง ขุดแข็งได้ดีนะครับพี่น้อง ใช้มาเกือบหนึ่งปีเจอปัญหาอะไรไหมนะครับ สิ่งที่เจอนะครับสิ่งที่เจอหลักๆเลยนะครับที่ผมใช้มาก็ ที่ผมแนะนำไปคลิปที่แล้วนะครับ ตัวอัดจระบีนะครับมันจะมันจะมีสายนะครับพี่น้อง มันจะมีสายโยงขึ้นไปนะครับเป็นสาย เป็นสายอลูมิเนียมนะครับเป็นสายอลูมิเนียม เวลาเราเอาไป รื้อป่านะครับหรือถอนป่าล้มต้นไม้นี่ หรือถอนป่าล้มต้นไม้นี่ ส่วนมากต้นไม้นี่มันจะ กิ่งก้านก้านมันนะครับจะโดนพวกอาร์มอย่างเงี้ยครับทำให้ สายอัดจระบีเนี่ย แตกหลุดเสียหายนะครับ อันนี้คือปัญหาหลักๆนะครับที่เจอมานะครับ อันนี้คือสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีข้อดีข้อเสียนะครับแมคโครแต่ละรุ่น มีข้อดีข้อเสีย อันนี้คือข้อเสียที่เห็นหลักๆนะครับ พวกสลักนะครับพวกสลักสลักบุ้งกีสลักอาร์มสลักบูมยังไม่มีการ หลวมนะครับใช้มาก็อัดจระบี อัดทุกวันนะครับอัดทุกวันหรือสองวันอัดทีหนึ่งสามวันอัดอัดทีหนึ่งแล้วแต่ แล้วแต่หน้างานนะครับ ก็ถือว่าเหล็กนี่ใช้ได้นะครับเหล็กหนานะครับใช้ได้ มันบอกว่า นะครับ ฟันบุ้งกีนี่ก็
บ่เล็กตรงๆมาเว้ย
มาพร้อมรถนะครับนี่ นะครับ แล้วเล็กตรงๆมาไปบ่ออกดอกแบบนั้น หาเล็กตรงๆมา
เอียงกัดหมดเลย
นี่นะครับฟันบุ้งกีจากศูนย์นะครับ ฟันตัวนี้เป็นของดูซานเลยนะครับนี่ ถ้าซื้อ ผมเคยถามนะครับช่างที่ศูนย์นะครับเขาเช็คราคาให้ ประมาณพันหกถึงพันแปดนะครับพันแปดร้อยบาทต่อฟันนะครับนี่ ฟันหนึ่งนะครับแพงแพงอยู่นะครับ สลัก ไปเอาอัน ตัวเล็กเงาๆมาไปมันยังออกไง สลักตัวนี้นะครับพร้อมแหวนนะครับ นี่นะครับ ที่ศูนย์แปดร้อยบาทนะครับนี่ แปดร้อยบาท แปดร้อยบาทนะครับชุดนี้ถ้าเป็นของศูนย์นะครับ ถ้าเป็นฟันนี่คือพันพันหกนะครับพันหกร้อยยังไม่รวมแวตนะครับรวมแวตแล้วน่าจะอยู่ประมาณพันแปดร้อยนะครับนี่ ผมก็เลย สั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อข้างนอกนะครับ ข้างนอกนี่ หกร้อยบาทนะครับฟันละหกร้อยบาทนะครับต่างกันพันหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ อ่า แล้วก็ ชุดสลักแหวนนะครับ ชุดละหกสิบบาทนะครับพี่น้อง แปดร้อยกับหกสิบบาทนะครับต่างกันเยอะนะครับแต่ ต้องมาดู การใช้งานนะครับแต่ว่าเพจนี้นะครับผมเคยสั่งมาใส่ แมคโครคันเก่าผมอยู่นะครับ ก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ราคาก็ข้างนอกกับในศูนย์ก็ไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องดูเหล็กนะครับผมเปรียบเทียบให้ดูเหล็ก เหล็กที่ศูนย์กับเหล็กข้างนอกก็เนื้อเหล็กก็ คล้ายๆกันนะครับพี่น้องคล้ายกันอยู่นะครับเนื้อเหล็ก ต้องมาดูความแข็งแรงอีกทีหนึ่งนะครับแต่เนื้อเหล็กคล้ายกันนะครับ ใช้งานมาหนึ่งปีนะครับเกือบหนึ่งปีนะครับพี่น้อง ยังไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับยังไม่ได้ซ่อม ปัญหา ยังไม่ได้เกิดนะครับ รถยัง รถยังใช้ได้อยู่นะครับขนาดผมซื้อมาเป็นมือสองนะครับนี่ซื้อมาก็ เก้าร้อยชั่วโมงนะครับมาอยู่กับผมก็พันเกือบพันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับใช้งาน ขุดหนักนะครับงานขุดหินขุดอะไรหนักๆล้มต้นไม้ใหญ่ๆผมว่าโอเคเลยนะครับผมว่าใช้ดีกว่า รุ่นตลาดนะครับใช้ดีกว่ารุ่นตลาดนะครับที่เคยใช้มาอยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้อวยหรือไม่ได้เข้าข้าง ไม่ได้เข้าข้างรุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้ รีวิว พูดตาม การใช้งานนะครับ หลักๆนี่ผมขับเองเลยนะครับผมผมไม่ได้จ้างคนขับหรือไม่ได้จ้างลูกน้องมาขับเลย ส่วนมากก็ มีติดธุระติดธุระก็ประมาณ สามสี่ วันหรืออาทิตย์ค่อย หาคนขับมาขับแทนนะครับ ถ้าเป็นส่วนใหญ่หลักๆก็ ขับเองใช้งานเองนะครับ ขุดโคกหนองนา รื้อป่านะครับ ขุดสระนะครับ ขุดตักดินใส่สิบล้อหกล้อนะครับ ผม ขับหมดเลยนะครับ ก็เลย ก็เลยพอจะสัมผัสก็พอจะรู้นะครับ พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับ พี่น้อง ช่วงล่างก็โอเคนะครับ ตัวเดิน ตัวเดินนี้ถือว่าแรงนะครับ ผมเคยเอาไปลอกสระนะครับ ลอกสระนี่ ดินโคลนนี่โคลน มิดล้อเลยนะครับ มิดล้อเลย ตัวเดินก็เดินไปได้สบายนะครับ ไม่มีปัญหา ตัวเดินแรงนะครับ Doosan นี่ถือว่า ตัวเดินแรงนะครับ ใช้ได้พอสมควรนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาเรื่องระบบ ไฟระบบปั๊มก็ถือว่าปกตินะครับ แต่ว่าอย่าปล่อยน้ำมันหมดนะครับ ถ้าปล่อยน้ำมันหมดนี่แยกนานหน่อยนะครับ ตัวนี้จะแยกนานนะครับ ใช้เวลาเวลาแยกนี่เป็นชั่วโมงนะครับนี่เพราะผมเคย เคยปล่อยให้น้ำมันหมดนะครับ ไม่ไม่ได้ถือว่าปล่อยนะนะครับ ก็คือทำงานไปก็ เหมือนว่ามันเหลืออยู่ ขีดหนึ่งก็ทำงานไปเรื่อยๆทำงาน ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับ เพลินนะครับ ลืมเติมนะครับ พี่น้อง หมดดับคา หน้างานเลย นะครับ ก็ ใช้เวลาแยกนานอยู่นะครับ พี่น้องอันนี้คือหมดหมดแบบ หมดเกลี้ยงถังเลยนะครับ ก็ส่งผลกระทบต่อปั๊มแล้วก็หัวฉีดนะครับ อันนี้ไม่ดีอันอันนี้คือไม่แนะนำนะครับ พี่น้อง การทำงานก็ถ้าเราใช้โหมด โหมดปกติก็ถือว่าเร็วนะครับ เร็วอยู่ แต่ส่วนมากผมใช้โหมด Eco นะครับ โหมดที่ประหยัดน้ำมันสุดเลยนะครับ วันหนึ่งก็สี่ห้าพันนะครับ เต็มที่นะครับ เต็มที่เลย ทำงาน ทำงานตั้งแต่บางวันก็เจ็ดโมงเช้านะครับ ไม่พักเที่ยงนะครับ ผมถ้าผมได้ขึ้นแมคโครนี้ ผมไม่พักเที่ยงนะครับ ก็เลิกอีกทีก็หกโมงนะครับ ทำงานก็ประมาณสิบชั่วโมงต่อวัน หมดประมาณสี่ถึงห้าพันบาท ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เป็น หก บี จี หนึ่ง นะครับ หก บี จี หนึ่ง ไดเรกนะครับ ไม่ใช่ common rail นะครับ เป็นหกสูบ หก บี จี หนึ่ง ล่าสุดนะครับ มี รุ่นใหม่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ เป็นดีวิลอนนะครับดีวิลอนแต่ ยังคงเดิม ของ Doosan นะครับ เปลี่ยนจาก Doosan นะครับ นี่สติกเกอร์ตรง ตรงบูม แล้วก็สติกเกอร์ท้ายสติกเกอร์หน้านะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นดีวิลอนนะครับ ดีวิลอน Doosan นะครับ ล่าสุดนะครับ สวยนะครับ สวย ลอง ลองเข้าไปชมนะครับ เข้าไปชมไปดู ใน YouTube หรือ ที่ศูนย์บริการ Doosan นะครับ ได้เลยนะครับ สวยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับดีวีลอนนะครับ แต่อันนี้ผม ซื้อมามือสองนะครับซื้อมาเป็นรถ รถยึดมานะครับรถที่ ผู้รับเหมาซื้อไปแล้วไม่ไหวนะครับไม่ไหวค่างวดนะครับไม่มีงาน ไม่ไหวค่างวดแล้วก็ไม่มีงานนะครับก็เลยเขาก็เลยส่งคืนทางศูนย์ ผมก็เลย ไปจ่ายเงินดาวแล้วก็ เอามาใช้งานนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงแล้ว แล้วก็การรับประกันของดูซานเนี่ยผมว่าสุดยอดนะครับผมว่าดีกว่า ดีกว่ารุ่นที่ผมเคยใช้มานะครับ ดีกว่ารุ่นที่ผมเคยใช้มาอยู่ประมาณสองรุ่นนะครับสองยี่ห้อนะครับสองแบรนด์ ดีกว่า การรับประกัน การดูแลหลังการขายเขาดีจริงๆครับดีจริง อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ไม่ได้อวยอันไหนดีคือบอกไม่ดีนะครับอันไหนไม่ดีคือบอกว่าไม่ดี อันไหนดีก็บอกว่าดีไปนะครับ แบ่งปันนะครับแบ่งปันความ ความรู้แบ่งปัน แบ่งปันความรู้แล้วก็แบ่งปันการใช้งานนะครับอันนี้ฟันใหม่นะครับนี่ฟันใหม่ฟันเก่า อันนี้ฟันเก่านะครับ ต่างกันเยอะมากเลยนะครับ อ่าตัวนี้ยาวยี่สิบหกเซนนะครับนี่ฟันใหม่นี่ มันจะมียาวสามสิบสองนี่จะเป็น จะเป็นฟันแหลมนะครับฟันเจาะหิน อันนี้ผมสั่ง ฟันที่เจาะหินได้แล้วก็ตักดินได้ด้วยนะครับคือฟันฟันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เจาะดินได้ เจาะหินได้แล้วก็เจาะดินตักดินได้ด้วยนะครับตัวนี้ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ถ้าปล่อยให้มันหมดเลยอย่างเงี้ยครับมัน มันหมดความแหลมแล้วมันหมดคมไปแล้วคือ เวลาเราเอาไปตักหิน เจาะหินมันจะเปลืองแรงแมคโครแล้วก็เปลืองน้ำมันนะครับถ้าเรา เราเปลี่ยนนะครับพอมันหมดปุ๊บ เราเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับเวลาเราใช้งานมันก็ ขุดหินเข้าขุดหินดีกว่านะครับเอานะครับช่างมาแล้วนะครับนี่ ช่างเหลงช่างเป็กช่างน็อตนะครับ สามช่างนะครับ
เอาคือว่านั่น
มีแต่วัยรุ่นนะครับนี่ อายุ บักน็อตจักปีแล้วมึง
สี่สิบหกแล้ว
สิบหกนะครับนี่สิบหกสิบเจ็ดนะครับนี่มีแต่ช่าง รุ่นๆนะครับ สิบหกสิบเจ็ดนะครับ จับได้ไหม ผู้นึงจับไว้ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือจับไว้ผู้นึงตี
เอาพามา
เออเอาเอาผามาน็อตเอาผามาห่อ
เสียสละเสียสละ
เพชรกับจับไว้เอาตีนี่แหละเอาเปลี่ยนกับเพชรสองคน สั้นซานี่ ค่อยๆค่อยๆจะเฮ็ดแห้งมันจะดูกหักเนี่ย
นี่ลงที่ นี่ก็เอาขึ้นมา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนฟันนะครับ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับฟันห้าซี่นะครับ ใช้เวลาเปลี่ยนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับยาวเฟี้ยวเลยนะครับ ยี่สิบหกเซนติเมตรนะครับ ยี่สิบหกเซนติเมตรนี่ครับช่วงฟันยี่สิบหกเซนติเมตร ยาวๆแบบนี้ดีนะครับ เวลาขุดหิน เนี่ยครับข้อเสียนี่นี่เดินนี่ครับ เดินมาเจอเลยนะครับนี่ข้อเสียมัน อ่าตรงนี้มันจะเชื่อมกับตรงนี้นะครับ เวลาอาจจะระบีแต่พอเวลาเราลื้อป่า หรือ โดนต้นไม้โดนกิ่งไม้นี่ มันหักนะครับนี่มันจะโดนเอ่ยทำให้ น็อตตัวนี้นี่สายตัวนี้เนี่ยหักนะครับนี่ข้อเสียเลยนะครับ ฝากถึง ผู้บริหาร Doosan นะครับฝากถึงศูนย์นะครับที่ออกแบบนะครับให้คิดใหม่ทำใหม่นะครับนี่ นี่นะครับโดน โดนกิ่งไม้ฟาดนะครับงอนะครับไม่สามารถอัดจระบีเข้าได้นะครับนี่ ต้องเปลี่ยนหมดตังอีก หมดเงินอีกหลายตังนะครับนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วข้อเสียนะครับนี่ ข้อเสียเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนี่ นี่นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำงานก็ถือว่าโอเคนะครับรถใหม่นะครับยังไม่มีปัญหา ยังไม่เจอปัญหาใดๆ นะครับเจอแต่ปัญหาเรื่องค่างวดนะครับงวดหนึ่งนะครับเจ็ดแปดหมื่นนะครับต่อเดือนนะครับ ปัญหาเรื่องค่างวดนะครับแป๊บเดียวนะครับเดือนเดือนมาแล้วนะครับค่างวด ปัญหาใหญ่ๆนะครับ แต่ก็อีกอีกสามปีนะครับอีกสามปีหมดงวดก็ สบายแล้วนะครับอีกสามปีนะครับ สามปีหมด หมดแล้วก็ น่าจะเลิกนะครับน่าจะเลิกกิจการแมคโครแล้วนะครับเหนื่อยนะครับ ลูกน้องก็พูดยากนะครับนี่ปากเปียกตื่นสายนะครับ ติดสาวนะครับนี่พวกนี้นี่ไม่ไหวนะครับกลางคืนไม่หลับไม่นอนพวกนี้ จีบสาวติดสาว กลางวันทำงานไม่ได้ตื่นสายนะครับนี่นี่บักนี้นี่นี่ครับนี่ให้ดูหน้านะครับซูมนะครับนี่ บักนี้นะครับนี่ กลางวัน กลางวันไม่ทำงานนะครับกลางคืนออกหาเที่ยวนะครับ หมดงวดแมคโครหมดงวดรถดำแล้วก็ น่าจะพอนะครับน่าจะพอขึ้นไปสีดให้มันเนี่ยไปให้มันถูไปเป๊กซอยกัน ขึ้นไปสีด
แล้วหรอวะ
เอาเบิร์ดสุมองเลยล่างเบิร์ดเลยทั้งอามทั้งยังสีดไป ล่างเบิร์ดเลย บริหารจัดการลูกน้อง บริหารจัดการ น้ำมันนะครับ ทั้งหางานนะครับ ทุกอย่างนะครับ ทำ ทำแมคโครนี่นะครับ ต้องต้อง active ตลอดเวลานะครับ ต้อง active ตลอดเวลานะครับ เหนื่อยกับคนนะครับ เหนื่อยกับคน เหนื่อยกับคน เหนื่อยกับลูกน้อง เหนื่อยกับหลายๆอย่างนะครับ ทั้ง ค่า คุ้มครองนะครับ ค่าคุ้มครอง ทุกอย่างนะครับ หลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ถ้า หมดงวดนะครับ หมดงวดแล้วผมก็ว่าจะหยุดนะครับ หยุดแล้วนะครับ ถ้าไม่มีงานก็จอดทิ้งไว้ที่บ้านนะครับ อีกสามปีนะครับ พี่น้องนี่ อีกสามปี หมด งวดหมดอะไรแล้วก็จอดพอนะครับ จอด ไม่จอดก็ขายนะครับ ให้เด็กให้ลูกน้องไปหารับจ้างกรุงเทพนะครับ แบกผัก แถวตลาดสี่มุมเมืองนะครับ แบกผักวันละสองร้อยนะครับ รายวันนะครับ เขียนผัก ตอนนี้ก็สู้ไปก่อนครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะครับ บางท่านก็ เพิ่งก้าวเข้ามาสู่วงการก็ ถ้ามีงานมีอะไรก็ ดีนะครับ มีงานทำตลอดก็ดีก็ถือว่าเก่งนะครับ เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านหลายๆคนนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ พี่น้อง ทำงานกับเครื่องจักรหนักทำงานกับแมคโครรถดำนี่อย่าอย่าเพิ่งท้อนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมผมนะครับ จนจบนะครับ บางท่านก็ด่าบางท่านก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ บางท่านก็ เม้นมานะครับด่าได้นะครับ ผมไม่ว่านะครับ ท่านด่าผมคือให้กำลังใจผมนะครับ ด่าผมได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ น้อมรับนะครับ พี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ